เห็นยัง พอดีปีกนะเต็มกำเลย อะไรนะ ฮะ วะ อะไรนะนันติ นันติ จะเห็นยังนะ โอ้ทำท่าบ่แนมอีกได้ เห็นยัง ฮะ บุญ เพิ่นลิ้นจิบดำนะ สบายดีกับทักทายสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมมื้อนี้ก็ บ่าวบอลเพิ่นลงมาแต่ป่านะ ก็เลยชวนกันไปหาปลา เดี๋ยวเพิ่นมาฮอดเดี๋ยวพาไปหาปลาแล้วนะทุกคน มื้อหน้าจะไปหากบมื้อนี้สิไปสิเบ็ดเพราะว่าเขาใส่มอง มันบ่ค่อยได้ไผใส่ก็บ่ค่อยได้ก็เลยสิไปสิเบ็ดอีกนะมื้อนี้ เอามาไว้กินนั่นแหละมาไว้ปิ้งไว้ป่นไว้ทอดก็แล้วแต่ผู้มักนะตามเมนู พุ่นแหละเพิ่นมา เพิ่นนั่งอยู่ตู้เพิ่นมัดเบ็ดได้ เดี๋ยวออกไปเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นมัดนั่นได้คือว่ามัดซ่าแท้มัดเบ็ดนะ มัดเบ็ดมันสิยากพี่ทางไปไส เดี๋ยวสิไปนำบ่เฮ้ บ่ลงมาได้มันเปื้อน เข้าไปหาแม่เร็วๆเร็วๆพอสิไปสิเบ็ดเอาปลามาให้ดาปิ้งต้องนิ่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 ง เห็ดพี่ช่างอันนี้คือไม่เห็ดลายเถอะ หึคือยากแท้เห็ดเบ็ดนะ
เดี๋ยวเห็นไป
ฮะ
จิตเนาะอยากได้หลาย
อะไรลายอยากได้เบ็ดน่ะลาย
อยากได้ป้าเลย
อยากได้ปลาลายเห็ดเบ็ดลาย
สบายดี
โอ้ย ลงมาแต่ป่า จนแหล่จนดำเบิด
โอ้ธรรมดา ปกติก็ดำเลอยู่แล้ว
บ่แม่นตี้ได้กินทำไมขึ้นไปรอบเบิ่งได้นี่ได้กินซีนได้กินอะไรอยู่ละว่า
มีแต่ซีน
มีแต่ซีนนะ
กินซีนคู่มื้อ
ซีนคู่มือ แต่ว่าก็ขาดบ่ได้ดอกเห็นในคลิปนะเบาไก่แล้วแล้วแหละอันเอาหน่อไม้มาต้มไว้นะ <laughs> อาชีพเพิ่นแนวเพิ่น
เออ แต่ก็มานอยู่ได้ชเพิ่นไปก็ ขึ้นไปนำลังในก็มานแต่ว่าเฮาลงมาก่อนเพราะว่า ลงคลิปบ่ได้มีปัญหาก็เลยลงมาก่อนที่จริงยังบ่อยากลงได้นี่นะ แต่ก็อ้าวเดี๋ยวไปกินปลามันนี่ไปหาปลานะพี่น้องเอ้ย
ลงมาก็ไปหากินปลาบัดนี้เนาะ
เออ
กิน
โอ้
อยู่ป่าหลายเนาะ
ได้หมวกงามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
หมดงานได้แม่ฝากมาให้
โอ้ฝากมาให้บ่บอนดีกว่าจักใบเนาะ
จนได้ก็บ่ดิ นั่งนี่เปิดมาใหม่อยู่โอ้ย
เอาของดีไว้อยู่ชั้นในเด้ส่งกับเปื่อยมันเลยนี่
<laughs>
ฝากมาให้แหน่เด้อกันมี
โอเคโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่น้องพุ่นแหละเดี๋ยวเดินทางไปพุ่นทุกคนเลย ไปสิดเบ็ดทำกันมื้อนี้ เอาปลามาไว้กินพุ่น นัตตีก็ได้ เห็นจังอะนะ ฮะอยากไปน้ำอีก บ่ไปแล้วบ่ไปพอจะไปหาปลาได้ไม่จะไปจับนั่นเลย พอจะไปหาปลา ขับไปได้จนได้ตกนะ ขับไปได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ตอนนี้ก็ฮอดน้องทุกคนน้องสิซิดเบ็ดนั่นแหละ นี่บ่าวบอลมันกำลังตกแต่งขั้นมันนะ เดี๋ยวหาเค้ก ขี่กระเดือนหามัดเบ็ดถาเด้อ
บ่มีแล้วกี่กันเด้อ
นี่ได้ปะ
มา
เดี๋ยวเอามาเลย เอามาแล้วก็เดี๋ยวเอามัดเบ็ดก่อนซะเพราะว่าเขาได้แต่ขั้นมันตัดออกจีนี่ นี่มีทีมงานมานำ เพิ่นเอาเบ็ดใหม่มาลองได้นี่
ปิดไม้เปิดหัวเนาะ
เบ็ดใหม่ เปิดมึงดูมันเป็นอะไรเนี่ยเบ็ดอันเนี้ย
เดี๋ยวเปิดหัวมันเป็นให้หัว
เปิดมึงดู ยังชิงเลี้ยวบ่ฮะ โอ้ คัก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  มันอ่อนมันนี่จะมันฮักอยู่เด้อ
ยังวาย
เป็นตาฮักปลาใหญ่ได้
ปลาใหญ่
โอ้โอเคนี่เว้ยมอออกมาสุดก็ได้บ่เป็นขนาดเนาะ เป็นตาฮักแทนฮะ
เสร็จ
พูด
พอดีละ
ระดับ 3-4 เมตรพูนนะคันมันนะ โอเคเดี๋ยวมัดเบ็ดก่อน เดี๋ยวมัดเบ็ดก่อนทุกคน อันนี้ เขามีหมักเบ็ด ซื้อมา ใส่เสือกเพียกเสือกอันนี้เอา บ่ได้ใส่เสือกเอ็นเลย
เป็น คันเบ็ดก่อนทุกคนเลย
ใส่เพียกมัน
สามคันเลย ยำมันบกหมาเลย
สามเลยบ่
สามเลยเลย เบิ่งโซกเบ็ดก่อน
<laughs>
ปองปูปองป้ามาเห่า
บ่บอลนี่มีโศกบอกโศกเบ็ดได้บ่บอล
ปองปูปองป้ามาเห่าโอ้ยมาเห่าอีกแล้ว โอ้ คือช่วยตัวนี้
เอาแต่หมาเห่านะบ่ มีแต่ท่วงแต่บ่กัดจักเทื่อ
ปองปูปองป้ามาเห่าเผาขอนนอนเจาะเอกินปองปูปองป้ามาเห่า นั่นแหละสองคันนี่มีแต่มาเห่าเฮ้ย
<laughs> มีแต่ท่วงบ่กัดปากอะไร เลาะลอยมาลอยมาแล้วก็มาท่วงหมักเบ็ดแล้วก็ไปต่อบ่
ขอน นอนเจาะเอกิน
หมักเบ็ดเขาสอดเอาไปเลย เบ็ดหน่อย เกี่ยวไปเลย แบบง่ายๆนะ เกี่ยวจาก 4-5 หอบ สอด เข้าโห้ไม่แหละก็ ອອກມາບາດນີ້ ຄືຊິໂອເຄ ບໍ່ຫຼຸດເລີຍແຫຼະ ປາບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ເຮົານະເອົາຄັນດຽວເດ້ ບໍ່ເອົາຫຼາຍ ເອົາຫຼາຍຈັ່ງໃດຊິ ມັນສັບສົນ ບໍ່ຈັກຊິສິດໂຕນັ້ນສິດໂຕນີ້ ເອົາຄັນດຽວນີ້ພໍ. ມັນມານທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ອຸ້ຍ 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 ນີ້ ແຕ້ມທີສອງ ແຕ້ມທີສອງ ແຕ້ມແລກບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຸກຄົນເບິ່ງນະ. ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ ໄຊໃຫຍ່ງາມໆເລີຍ. ດຽວປົດກ່ອນ ດຽວປົດກ່ອນ. ແຕ້ມທີສອງທຸກຄົນ. ກໍຄັກຢູ່ ແຕ່ວ່າສ່ວນບ່າວບອນຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າໄດ້ຈັກໂຕນະ. ອັນນີ້ສອງແຕ້ມລະ. ນີ້ແຫຼະ ຫາຢູ່ຫາກິນທຸກຄົນເອີຍ ພໍໄດ້ກິນຕອນແລງນະມື້ນີ້ ເພື່ອຮອດຍາມເມືອຈັກຊິໄດ້ຈັກໂຕ. ດຽວປ່ຽນເຫຍື່ອກ່ອນ ເຫຍື່ອເຮົາກໍຮ້ອນລະ ເຫຍື່ອຂີ້ກະເດືອນນີ້ແຫຼະ ໃສ່ເບັດແຖວນີ້. ເຫັນແຕ່ທາງເຂົາຕົກປາກົດ ສ່ວນທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາລົງປາກົດຕາມເຊ ກິນດີຂະໜາດ ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຫາປາກົດ ບໍ່ມີວິທີຫາວ່າຊະ. ແລະ ດຽວມີອາການ ມີອາການທຸກຄົນ ເຊືອກຕິງຍຶກໆ ຍຶກໆ ຍຶກໆຢູ່ ມີປາກທໍ່ນີ້ນະ. ໂອ້ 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 ໂອ້ຍ ແຕ້ມທີສາມ ແຕ້ມທີສາມ ແຕ້ມທີສາມມາແລ້ວ. ໂອ້ ນີ້ ໃສ່ງາມໆ. ດຽວປົດກ່ອນ ປົດກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າບ່າວບອນໄດ້ຈັກໂຕນີ້ນະ. ໄດ້ສາມແຕ້ມແລ້ວເຮົານີ້ ງາມ ໃສ່ພໍດີປີ້ງ ເປ່ງເລີຍ. ລອງທຸງແຍງຮຽບຮ້ອຍ.
อ้าย ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยยังหาเลาะเบิ่งจุดอื่นนะ แต่จุดนี้ก็หักได้2โต3โตนะ ก็คือว่าจุดนี้มีปลาอยู่ เดี๋ยวนั่ง สิไปเรื่อยถ้าบ่เห็นแล้วจะย้ายจุดใหม่นะ กี้นี่เห็นเสือกทิ้งทุกคนกี้นี่ บ่ว่ามันคาบบ่หรือว่าอะไร หยุดแล้วมันนี้เห็นมันดึงเสือกจุดๆลงไป มันเงียบเลยหรือว่ามันแหบบ่ ถ้าเบิ่งจักหน่อย ทีมงานก็อยู่จุดปุ๊ข้างทอใหญ่พุ่นละ ส่วนบาบอนก็พุ่นยาวมาเลยปุ๊ พุ่นยาวมาเลย อยู่กันเนาะอยู่บนทอใหญ่ปุ๊ ส่วนเฮาก็อยู่แค่ในส่วนเฮาก็ได้ เบิ่ง เห็นตีนก็ค่อยอย่างเสือก็ได้
แล้วก็มันแล้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้ยเฮ็ดคันกงเลย
โอ้ยคัดเบ็ดอ่อนปลาน้อยๆนึง
โอ้ย โอ้เช็ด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  เกาะมินมินทำเฮ็ดเช็ดไปนี่ เกาะมินมินทำขึ้นมา โอ้
หมอก็ได้
ว้าว4โตเลยได้ เอาได้4โต4โตวันนี้ แต่ที่4เดี๋ยวทุกคนนี่ตัวงามๆว้ากอมินมินเกือบหลุด เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน นี่ทุกคนตัวที่4ของเรา พอดีปีกนะเต็มกำเลย ไงเอามัน
โอ้ยน้อยบ่ทันก็ยังพอดีปิ้ง
เก็บไปเรื่อยๆทุกคนเลย นี่
ปิ้งนู่นแหละ
คือคัก เหยื่อเขากับพอดีร้อนทุกคนเลย
น้องบ่ได้เรื่อง หลายล้านก็บ่ได้
เดี๋ยว ใส่เหยื่อมาอีกก่อน เหยื่อก็ หายากเลยหาเขียวแถวนี้
แล้วมันถือหรือบ่หือนะ
เห็นสายเบ็ดติ้งงิกงิกทุกคน เห็นมันติ้งยอกยักยอกยักเลยนี่ อู้ อันแล้ว พี่ช่างนี่ <laughs>
โอ้ถือหอยก็เป็น
ถือมาคอยทุกคน ติ้งยิงยักยิงยักอยู่ห้อยไตมากินโว้ย ยังไง สิเบ็ดป้าบ่ได้ห้อยห้อยกินเบ็ดโอ้ย คิดว่าป้ากินเบ็ดใช่ดอก โอ้ ป้าไม่ได้ ว้าย อู้โอ้ อู้ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยตัวใหญ่หรือตัวน้อย
โอ้ยปลาน้อยๆก็อูอูอาอาเว้ย
โอ้
ปลาน้อย
บ่ ได้น้อยได้ใด สำหรับเจ้าว่าน้อยแต่สำหรับข่อยว่าโอเค
โอ้ยปลาน้อยเช้า
นี่ โอ้ย3 นิ้ว4 นิ้วเลย
โอ้ยช่องนิ้วคนนึง
บุญบ่บอนบ่ได้เห็นเฮาสินี่มันได้โดนนำหลังมาได้
ได้ดูเอ้ยมาเบิ่งเจ้าคือเป็นจะได้คือบ่เห็นได้จักเทื่อ
มานั่งใกล้ๆเลยนะเห็นเบ็ดเฮามานนะ
มันแล้วบ่นะฮะ
โอ้ ได้เท่าไดโตเลยมีแต่เจ้าแล้วบ่ได้นะ
ปลาผูกกว่าน่ะจนเป็นโลละ
เป็นโลเลย
กุ้ย
โอ้ยเอามาให้เบิ่งหน่อยกว่าเป็นโลก็ได้
พุ่นน่ะไปเบิ่งอยู่ทงพุ่น
ไงบ่เชื่อดอก
บ่เชื่อแล้วก็ยา
บ่เห็นนำน่ะบ่เชื่อดอก ถุงยางเก็บไปเรื่อยทุกคนเลย นี่แหละหาอยู่หากิน
นี่ว่าหาอยู่หากิน
โคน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  โคน มันยัวเลย
นี่ว่า อย่าว่ามันวุ่นอยู่
โลกแคมปลาหยาปลามันเขามาหาอยู่กิน คือ โอ้ยมันแหบมันแหบ
บ่แม่นนะ ชิดไปซื่อๆ
มันแหบที่นี่
โอ้ย
ดึงเสือกเบ็ดตึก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 เราได้
อันนั้นมันเสียกล้องแล้ว
โอ้ปักใจเลยทุกคนโอ้ดู บักใหญ่เลยตัวนี้ เป่งเลยเป่งเลย โอ้คัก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 อยู่นี่ โอ้มัน บนซักก่อนทุกคน บนเสียเป็ดไว้ ถุงแยงเลย ถุงแยงดมเลย โอ้ย
อุ้ยยังเนาะแต่แบบเนาะ
โว้ย มาใส่ถุงแยงพอวรุษมือ สัวตายเถอะวะ ตัวบักใหญ่ใหญ่จุดทุกคน โอ้ยเสียดายกินนี่หลุดมือ โตผีละ ยัดใส่ถุงแยงพอบ่ถือ ตุดมือไปจ่อย เดี๋ยวนั่งสิจุดนี้ก่อน มันเป็นโฮมนี่เลยจุดนี้ เสียดายได้กิน กำเต็มมือเพราะว่า ปอนมาถึงทุ่งแยง เสียดายดิ มาในใส่ปลาน่ะ เฮ้ย
บักใหญ่บักใหญ่
มักใหญ่ให้ใส่เสียบเบ็ดปลาไปทางอื่น
เดี๋ยวเบ็ดเลยไปเอามากระดิบ
เอาขึ้น มากระถินบ่ ลายไปไหน
ว้า
อ๋อ
ฝ่ามือ
หิบเอามาเอามาเอามามันตอบแสงแดดนี่ ยืนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวให้เป็นปลดมา
พอได้กินอยู่บ่ เดี๋ยวจะรุดมือ
บุมาแบบนั้นเจ้านะ บักใหญ่บ่เนี่ยโอ้โห ดำปื้อๆใส่ถุงยางมัน <laughs> คือบริการของปลาบุญจินนะ <laughs> ใส่หมวกใส่นะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับเมื่อทุกคน ก็โดนเติบใส่เวลา10 เบ็ดก็ได้ นี่แหละปลาถุงยางเขา โอ้ประมาณ4 โล คิดว่านะยกเบิ่ง กะเอาเพราะมันหนักเติบ นี่แหละมากัน3 คน ท่านกะ ห้าก็ออกมาแต่วัดเสาลิงได้ <laughs> ทีมงาน <laughs> เอาพอได้
พะวง
<laughs> ไปปั้นกันกิน ปิ้งแรงหรือว่าลาบหรือว่าทอดกันแล้วแต่ ผู้มักนะ เดี๋ยวเขาก็เดินทางกลับเมื่อเฮือนพอได้บัดนี้
เด้ มันบอกว่า
ปั้นป้าก่อนทุกคน
แล้วเกิบโบกอีก
บ่าวบอลเป็นแทน เขาเป็นคนปั้นนะ
ก็ให้เจ้าอะไรปั่นเนาะ
จับเป็นโต้ไปเนาะ3 โต
สามตัว
1 2 3 3ผู้ได้ไปทำการ3คน
จะไปใช้แล้วผู้หนึ่ง
เพิ่นเมื่อเฮือนนะเพิ่นว่าปั้นโลด
ให้
ไปใส่เพิ่นสิไปใส่สุดใหม่หรือไปเตะบ้าน ปั้นโลด
ยังบอนะอยู่เนาะเตบันเนาะ แต่เก่าในตักเอาถ้วยได้ตัก หรือว่าปัดไปแบ่งเคิงเลยอันนี้บ่ได้
เพราะมันเหมือนปลามองเด้ปลาสิบเบ็ด แต่ปลามองนี่มันใส่ปานกันเลย ตัก บ่ได้ปิ้งแรง
ต้องหาจับตัวที่มันซ้ำๆกันดิ
ก็หลุดมือบ่อยากไปเลยตอนนี้ได้
หลุดมือนี่จับตัวใหญ่แล้วบัดนี้
<laughs>
ปิ้งป้ามาแรงอีหลาเอ้ย ให้ผู้ปั้นเด้
นี่แหละ
สำนันบ่
โอเค
จากโลสำนันน่ะ
ตอนนี้แหละพอได้อยู่ได้กินตอนแรก ได้คูละคาบ
ได้แล้ว ประมาณโลนึง
คนละโลนี่แหละ
โลน้อยๆเลยแหละ
เดี๋ยวอยู่กินตอนแรกตอนนี้ก็เอาให้เบาห้ำกันนะเพิ่นบ่ทันมาอยู่
เมื่อเฮากัน
เดี๋ยวคั่วปลาก่อนทุกคนคั่วให้กินตอนแรกนี่แหละ ปลาก็ได้อยู่ประมาณคนละโลนะ พอได้เทื่อละคาบ น้ำมันลายใส่หม้องก็บ่ได้เลยสิเบ็ดเอาเดี๋ยวมื้อหน้า มันต้องไปตึกแฮลองเบิ่ง ตึกแฮ เอามาไว้กิน เอาปลามาค้างไว้กิน มาคั่วมานะไว้ แต่วันนี้ สิบเบ็ดนี่ได้คูละโลก็คือว่าสมควรอยู่ ตอนนั้นก็ทอดปลาให้นัตตี้นะ ครับตอนนี้นั่นแหละ ทอดปลาตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวคั่วตัวนี้ต่ออีก มันแล้วนะ ปลาคั่วเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเราสินั่นเอือบเกลือเป็นนัวนะ เอือบเกลือเป็นนัวปิ้ง เบ่งปิ้งส่วนหนึ่งแล้วก็ มันบ่เบิดก็เอาไว้ กินมื้อหน้า เดี๋ยวปิ้งปลาทุกคนไป ปลาเขาเอือบแล้วนะ นี่เอาจาก3ตัว4ตัวนะพอได้กินตอนแรก ว่ามี เมนูอื่นอยู่ มีอาหารเพิ่มอยู่ได้ เอา4ตัวนี่แหละ ปลาตัวใหญ่มันนะ ปิ้งก็ได้ มาทุกคนมา เรียบร้อยแล้วอาหารเรานี่ ปิ้งปลา มีผัดกะเพราเอียนแล้วก็มีเจียวบองนะ เจียวบองก็น่าสิเบิดเท่านี้แหละรอบสุดท้าย นัตตี้ก็เขาไปนอนแล้วกับแม่นะ แม่เอานัตตี้ นอน เพิ่นลังนอนอยู่นี่ เราก็เลยกินก่อนเพิ่นว่าให้กินก่อน เผื่อนัตตี้นอนรับนะ ลงมือก่อนเดี๋ยวซีมึง ตัวนี้ก่อน เอียน แซ่บอยู่ ผัดอ่ຽน แจ่วบองก็ไปสิเบิดแล้ว กินผักสด โอ้ แซ่บ เว้าดังหลายบ่ได้ทุกคนเด้อ นัตตี้กำลังสินอน แต่ก่อนนี่ว่ากินผักสด กินผักบ้งนี่บำรุงสายตาเพิ่นว่า หลายคนว่า กรอบคัก อ่อน ผักอ่อนๆ คันว่าเพิ่นบำรุงสายตา บ่ทันแล้วเฮานะ <laughs> ปิ้งปลา ปิ้งปลานิล หลุดบ่ล่ะ ยกขึ้นมาก็หลุดมือ แซ่บ เนื้อหวานมัน ปลามันตัวใหญ่นะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคนบัดนี้ คัก กินมื้อเดียวบ่ถนัดปานใด แต่ว่าส่วนบ่าวบอลน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดกินนะ แต่เฮานี่ปิ้งมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยทุกคน โอ้ คัก เนื้อปลาก็หวานอยู่ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນປານິນ ມື້ນີ້ກໍເລີຍໄປຊິດມາ ກໍມາປີ້ງ ຍັງແຊບຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ກິນໄປສອງໂຕນະ ນີ້ ເຫຼືອຢູ່ສອງໂຕ ປາປີ້ງນີ້. ຜັກບົ້ງກໍກຳໜຶ່ງ ເກືອບເບິດ ເຫຼືອອີກກຳໜຶ່ງນະ ເພາະວ່າເອົາຜັກບົ້ງມາສອງກຳ ຜັກສົດເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຊິອາບນ້ຳ ພັກຜ່ອນຈັກໜ່ອຍ ອາບນ້ຳແລ້ວເຂົ້າໄປຢູ່ນຳລູກສາວນະ ຢ້ານລູກສາວຕົກບ່ອນນອນ ແລ້ວກໍໃຫ້ແມ່ບ້ານເພິ່ນມາກິນເຂົ້າທຸກຄົນ ປ່ຽນກັນກິນນະ ເພາະວ່າເພິ່ນຢາກນອນ ເພິ່ນກໍເລີຍໃຫ້ໄປນອນກ່ອນ.
เสียงรถก็วุ่นๆอยู่ เพราะว่าเฮือนเฮานี่มันติดแคมทาง เส้นทางเลข 9 แล่นไปแล่นมานะ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดก็ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเฮามาตลอดทุกคน จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาบ่าวแหลมไปเรื่อยเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจ พอได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยทุกคนนะ จั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งคลิปหน้า วิดีโอหน้า ว่าเฮาสิพาไปหาอยู่หากินแบบใด หรือว่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางใด ก็ถ้าติดตามเบิ่งคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย